บอลคนไหนรถหาย
อ่า
โรบาโตคาร์ลอส
ไว้แปลว่าหาย
นักฟุตบอลคนไหนเตะบอลสนุกที่สุด
ใครครับ
ดีทมาฮามัน มีตลกสุดก็จะเป็นจอร์จี้ฮาจี้
เออ
นักบอลคนไหนชอบขอลูกอมเพื่อน
ใครครับ
ลีโอเนลเมสซี่ นักบอลคนไหนเตี้ยที่สุด
ใครครับ
ลีโอเนลเมสยี่ นักบอลคนไหนพกปืนลงสนาม
ใครครับ
อาบัสเตียนสะพายสไนเปอร์ นักบอลไทยคนไหนพกปืนลงสนาม
ใครครับ
มงคลพกสไน แล้วนักบอลคนไหนหยิบสไนมาจากมงคลครับ
ใครครับ
ชาริวชักปืน และชักปืนเสร็จต้องมีอีกหนึ่งคนครับ
ใครครับ
ชนาทิพย์ส่งกระสุน
ครับผม
สุดท้ายสังหารด้วยสารัตอยู่ยิง แต่ถ้านักเลงหน่อยต้องเป็นผู้รักษาประตูครับ
ใครครับ
กวินทำไมสัตว์หรือจะเอา ซึ่งมือสองทีมชาติจะขายผัดไทยอยู่
ใครครับ
สินทวีชัยผัดไทยไหมล่ะคะคุณ ถ้าเกิดเป็นของบุรีรัมย์นี่ก็จะเซฟลูกเลียดไม่ค่อยได้
ใครครับ
ศิวรักษ์เซฟสูงเกิน นักฟุตบอลคนไหนผมหยิก
ใครครับ
อดุลอยากศก นักบอลคนไหนมี3คน ธนบูลเจสารัต นักฟุตบอลคนไหนขี้เมา
ใครครับ
เช้าเย็นซดเบียร์ นักฟุตบอลคนไหนชอบไปเมเจอร์
ใครครับ
โจเซฟโยนโบ นักฟุตบอลคนไหนขายผลไม้
ใครครับ
ลีแคะแตงโม นักฟุตบอลคนไหนหน้าเลียนี่ตามมาเลย
ใครครับ
ไลอันช่องคลอดครับ นักฟุตบอลคนไหนบ้านอยู่แถวทางด่วน
ใครครับผม
สลาตันวิภาวดีรังสิต นักฟุตบอลคนไหนเสียวจอนเจอปี้ใคร นักบอลคนไหนทำมาต้าจุกจนหน้าเขียวเซซ่าอัดไปที่ควยมาต้า นักฟุตบอลคนไหนใส่แว่นธีรศิลป์แยงตา ไอ้เหี้ยคือคำถามไม่สอดคล้องเลยแต่กู
เกี่ยวอะไรแว่น
ชอบคำเฉลย นักบอลไทยคนไหนชอบไปสวนสัตว์มิก้าชวนดูหมี นักฟุตบอลคนไหนตีนเหม็นจูริออนเล็บขบ ชอบอันนี้มาก
อันไหน
นักบอลคนไหนร้องเพลงโบรักสีดำ
ใครครับ
ซามูเอลอุมตีติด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 ตายตาย
แม่งมาสยาวเลย
นี่อยู่ที่อารมณ์คนเฉลยด้วยนะ นักฟุตบอลคนไหน
ยอม
ยัง นักฟุตบอลคนไหนถนัดขวา
ใครครับ
เกือบทุกคนแหละครับ